แสง STORMZ แสงเนี้ยไม่แยงตาใคร แต่มันจะแยงใจคนซ่า ไม่แสบตาแต่มันแสบเข้าไปในโสตประสาทแผ่ซ่านให้ทุกย่านความแซดได้ทำงาน มุ่งไปข้างหน้าฝ่าไปให้สุดความฝันไม่เคยหนีไปไหนไกล มันไม่ได้อยู่ที่ใคร มันอยู่ที่คุณอยู่ที่ตีนและอยู่ที่เนี่ย ถ้ามั่นใจจะกลัวอะไรกับอุปสรรค ก็แค่ไปให้สุด สุดในแบบที่คุณเป็น เพราะใช้ในชีวิตจริง feeling ที่ได้ คือเหมือนเราลงไปแข่งอยู่ในสนาม โคตรได้ดั่งใจ แค่ใจแรงก็แซงทุกอย่างแล้วป่ะ แต่ไม่ใช่แค่แรงอย่างเดียวไง แม่งต้องเท่ด้วย บางครั้งความเงียบก็ทำให้เราได้ยินเสียงที่ออกมาจากข้างใน เสียงที่กำลังบอกเราว่า ชีวิตคนเรามันไม่ได้อยู่ในสนามดริฟต์ตลอดเวลาไง เพราะสุดท้าย สนามจริง มันรอคุณอยู่ข้างนอกนุ่น DEESTONE STORMZ RS เร็ว แรง โดดเด่นโดนใจ